เรื่องแรกเลยหมอยังยืนยันคำเดิมค่ะ คนที่รู้ว่าอะไรเกิดขึ้นในเรือลำนั้น มีแค่ห้าคน ถ้าจะบวช อันนี้หมอพูดถึงปอโรเบิร์ต ถ้าจะบวช หมอว่าพูดความจริงดีกว่า หมอว่าพูดความจริงดีกว่า ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ความจริงที่ว่าอ่ะถ้าพูดมาเลย แตงโมตกเรือ แล้วทำไมทุกคนไม่อยู่ตรงนั้นช่วย กลัวอะไร ความจริงที่คุณพูดมามีกี่เปอร์เซ็นต์ ถึงแม้จะเพื่อนหมอ หมอก็ยังยืนยันคำเดิม อยากจะเรียกร้องออกมาให้พูดความจริง เพราะว่าสบงฟอกขาวไม่ได้ค่ะ กติกแซน ในในนั้นมีโรเบิร์ต ปอ จ๊อบ ใช่ไหมคะ จ๊อบนี่หมอไม่รู้จัก ขอข้าม ก็คือทุกคนในในทั้งหมดต้องพูดความจริงนั่นแหละ วันนั้นที่หมอไปงานศพ แล้วหมอกอดคุณเบิร์ต เดี๋ยวจะขึ้นรูปไปให้ หมอกอดคุณเบิร์ต แล้วหมอไปกอด เอ่อ ผู้หญิงคนหนึ่งในงาน คนนั้นคือใคร คนนั้นคือป้าแตง ป้าแตงคือใคร ป้าแตงคือคนที่เลี้ยงอีสเตอร์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ และเป็น และเป็นแม่บ้านของโม และฟังดีๆนะ และเป็นญาติกับกติก ถ้าใครดูจากสื่อไปดูงานพิธีไว้อาลัยของโมวันแรก สองสาม วันแรกวันแรก ที่กติกหนีสื่อเยอะๆ แล้วมีผู้หญิงอ้วนๆไปบางๆ นั่นคือป้าแตง แต่เราต้องแยกให้ออกนะคะ ระหว่างอีสเตอร์ไม่รู้ อีสเตอร์ไม่รู้เรื่องว่าอีสเตอร์ไม่สามารถเลือกได้ว่าเขาจะเกิดมาเป็นลูกใคร เขาเกิดมาเขาก็ต้องมีแม่คนเนี้ย ฉะนั้นเนี่ยหมออยากให้แยกให้ออกระหว่างอีสเตอร์ กับกติก เกลียดกติกเกลียดได้ เพราะอะไร เพราะถ้าสมมุติว่ามีคนที่ดีกับหมอขนาดนี้ รู้ว่าหมอรู้ไงว่าพ่ออีสเตอร์คือใคร รู้ว่าพ่ออีสเตอร์คือใคร รู้ว่ากติกกำลังจะทำอะไร รู้ว่าเพื่อนไม่มีเงิน เอาเงินตัวเองให้เพื่อนยังไงไม่น่าเกลียด เอาญาติเพื่อนมาทำงาน เอาเงินเป็นเงินเดือนให้ ทั้งที่ตัวเองไม่มีเงินตกงานในวงการเหมือนกัน หมอมองว่า คุณควรจะ อย่างน้อยไม่เอาคำว่าเพื่อน เอาคำว่ากตัญญูก็พอ เอาแค่คำว่าเป็นคนนะคะ เอาแค่คำว่ากตัญญู คุณไม่ควรจะคิดว่าเพื่อนคุณเนี่ยจะเป็นฉลามนุก เป็นปลาฉลามว่ายน้ำกลับบ้านได้ หรืออยู่ดีๆก็คิดถึงลูกอยู่ หรือแม้แต่ใครสั่งอะไร คุณควรจะรอจนกว่าคุณจะเจอเพื่อน แล้วตรรกะที่บ้งที่ว่าไปในฐานะเพื่อน ทำไมไม่คิดว่าโมต้องดูแลกติกบ้าง กติกต้องทำไมต้องดูแลโมตลอดเวลา ก็เพราะว่า กติกไม่ได้รับลูกโมมาเป็นลูกบุญธรรม กติกไม่ได้ให้งานโม กติกไม่ได้ให้ ทุกอย่างกับโม กติกไม่ได้เอาญาติโมมาทำงาน ในวันที่ กติกไม่มีกิน กติกไม่ได้เอาเงินให้เพื่อนก่อนไงคะ แต่โมทำไงคะ คือในข่าวสดจะมี หมาที่เหมือนเลี้ยงไว้แต่ไม่เลี้ยง โอเคได้ ก็คือกติกไม่ได้ทำอย่างนั้นนะคะ แต่โมทำให้คุณ ฉะนั้นนี่คือสิ่งที่หมออยากจะบอกว่ามัน มันไม่โอเคกับประชาชน ไม่เกี่ยวนะคะ ห้าคนบนเรืออาจจะมีคนเดียวที่สนิทกับโม สี่คนอาจจะกลับบ้าน คนอาจจะไม่ได้เดามากเพราะว่าไม่ได้สนิทเยอะ แต่คนที่ไม่ควรกลับสุดๆ กลับกลับ นั่นแหละคือสิ่งที่หมออยากจะเรียกร้อง และหมอก็เอาเงินค่าเทอมอีสเตอร์ไปให้ป้าแตง ซึ่งป้าแตงเป็นญาติกติกใช่ค่ะ อีสเตอร์เป็นลูกกติก แต่หมอบอกแล้วไงหมอทำเพื่อโม เมื่อหมอทำเพื่อโม หมอไม่ควรจะสนใจด้วยซ้ำว่าแม่เด็กคนนี้เป็นใคร ฉะนั้นหมอเอาเงินให้ป้าแตงวันนั้นที่เห็นในไลฟ์นะคะ แล้วก็เห็นในที่ข่าวสดตัดไปลง หมอบอกว่าหมอเอาเงินนั้นให้ให้อีสเตอร์เป็นค่าเทอมก่อน เพราะว่าหมอไม่รู้ว่าประกันของโมเนี่ยที่ทำให้อีสเตอร์เนี่ยมันจะเบิกได้เมื่อไหร่ เพราะว่าเรื่องของคุณแม่เนี่ยก็ยังไม่รู้ว่าจะจบยังไง ใบมรณบัตรจะไปเบิกประกันได้หรือเปล่า อีสเตอร์จะมีเงินกินข้าวไหม อีสเตอร์ เพราะว่าทุกอย่างทุกคนตกงานหมดนี่ ป้า ป้าแตงก็คือแม่บ้านแตงโมก็ตกงาน เอ่อกติกก็ตกงานเพราะว่าเป็นผู้จัดการดารา ใดๆ อันเนี้ยหมออยากจะเอาเงินไปให้ป้าแตง เพื่อให้ป้าแตงไปเลี้ยงอีสเตอร์ แล้วกอดนั้นที่กอดป้าแตง หมอบอกป้าแตงนะ ว่าหมอไม่ได้กอดป้าแตง หมอฝากไปกอดอีสเตอร์ เพราะว่าตอนนี้คนที่น่าสงสารจริงๆอ่ะคืออีสเตอร์ คือแตงโมกับอีสเตอร์ เด็กไม่รู้เรื่องค่ะ เด็กไม่ผิด เด็กเลือกแม่ไม่ได้ เด็กเลือกแม่ที่เลือกทำแบบนี้ไม่ได้ ดังนั้นอีสเตอร์ตอนนี้จะกินอะไร สุขภาพจิตยังไง และอย่าลืมคนที่รักโมทุกคน โมรักสองคนมากๆในโลกใบนี้ ตอนนี้ที่ยังมีชีวิตอยู่ ก็คือเบิร์ดและ อีสเตอร์ ดังนั้นถ้าเรารักโม เราต้อง support เบิร์ดและอีสเตอร์ no matter what แม่อีสเตอร์จะเป็นใคร หมอเอาเงินค่าเทอมไปให้ของอีสเตอร์ไปให้คุณแตง คุณแตงไม่รับ เพราะว่าหมอก็เข้าใจ เขาก็กลัวดราม่าใดๆ เพราะว่าเขาก็ดราม่าเรื่องกติก แล้วเขาก็ไม่รู้ด้วยว่าหมอมาดีมาร้าย เพราะว่าหมอบอกแล้วว่า สำหรับกติกหมอไม่ถือว่า เรารู้จักกัน ป้าแตงนี่หมอไม่รู้จักเลย หมอรู้จักแค่หมอได้เบอร์จาก เพราะว่าหมอจะรับเด็กที่แตงโมรับอุปการะมาหมอก็เลยโทรหาป้าแตงแค่นั้นเอง นะคะ ก็เลยวันนั้นเลยมีมีมีภาพนั้นเกิดขึ้น และหลังจากนั้นก็คือเขาไม่รับแล้วแหละประเด็น เขาไม่รับเงินหมอ แล้วก็หมอก็เลยเอาไปหยอดที่ที่มันมีสองกล่องนะ กล่องของครอบครัวกับกล่องของโบสถ์ก็อันนี้ก็จบไปเป็นอีกหนึ่งดราม่า
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ